สวัสดีครับเทนนูวิกนะครับกูรูความรักและเรื่องบนเตียงของสาวๆทุกคนนะครับวันนี้ผมมีข้อสงสัยมาฝากกันมาคลี่คลายนะฮะเรื่องเกี่ยวกับว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีเซ็กนานๆเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงนะถ้าเราขาดเซ็กนานร้างเซ็กนานร้างเรื่องบนเตียงไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นคนหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียหรือเปล่านะฮะอารมณ์เสียอารมณ์เสียเนี่ยนะครับผมจะบอกเลยว่ามันมีส่วนนะผู้หญิงนะสาวๆรู้ไหมว่าหลังจากคุณสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองก็ตามช่วยตัวเองหรือแม้แต่การมีเซ็กซ์เนี่ยนะฮะถ้าคุณมีเซ็กที่ฟินมีเซ็กที่มีความสุขเป็นประจำบางคนอาจจะทุกวันหรือสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเนี่ยเวลาคุณถึงจุดสุดยอดร่างกายคุณจะหลั่งสารแห่งความสุขหลั่ง love hormone หลั่งเอนโดฟินนะครับแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกเฮ้ยหัวสมองมันโล่งสังเกตดูนะถ้าสมมติตอนเช้าคุณตื่นนอนมาแล้วคุณได้จุกกระดิกกับแฟนเนี่ยวันนั้นคุณจะไปทำงานด้วยอารมณ์ผ่องใสอารมณ์ดีไม่เครียดไม่หงุดหงิดแล้วถ้าใครมีเซ็กบ่อยๆแล้วเสร็จบ่อยๆเนี่ยอารมณ์ของคุณจะผ่องใสมันก็จะทำให้ผิวพรรณตาอะไรต่างๆของคุณเปล่งปลั่งไปด้วยนะฮะใครที่บอกว่าเอ้ยไม่ค่อยมีอารมณ์มนุษย์เมนหงุดหงิดง่ายไม่อยากทำอะไรกับแฟนวันนี้ผมมีตัวช่วยอาหารเสริม Passion Plus นะครับรับประทาน สองถึงสาม เดือนอารมณ์ของคุณจะเปลี่ยนไปนะฮะไม่เชื่อทักมาถาม ไลน์ แอด labg แอดมินผมได้ว่าขออ่านรีวิวหน่อยนะฮะวันนี้มีโปรโมชั่นซื้อสามกล่องแถมฟรีนะครับโลชั่น Passion Plus หนึ่งกล่องสนใจรีบทักมาครับ